เด้งนะแม่เนาะ
สวัสดีนะครับ ผมแอดอ้อเต็มร้อยนะครับผมตอนนี้ลุงก็สำรวจใต้ อาคารนะครับ มีเซลนะครับลุงมีเซล
ว่ามันแน่นหนาไหม
นะครับ
แน่น
ลุงสำรวจว่า แน่นหนาไหมนะครับผม ตอนในก็จะปูกระเบื้องยางนะครับ ตอนนี้ก็หลายช่องแล้วนะครับ นี่ย่าหนิงก็อยู่ข้างๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ ก็มีหลายช่องนะครับต้องขออภัยนะครับผมจำชื่อไม่ได้
<laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วอยู่คนเดียวไม่มาหาเพื่อน
มันยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาแล้ววันไหนเราจะมา
ถึงเวลา เนี่ยมาแล้วไงวันนี้มาแล้ว
<laughs> วันนี้โอ้
โอ้ยซอยเศรษฐีคนหลายเลยวะอันซอยมหาเศรษฐีบ่เคยมีคนเลย
ก็มาวันนี้ ปกตินะมันจะมาหลายวัน
ไม่เมื่อ
ครับ
นะบ้าน
วานป้าแตนตั้งชื่อช่องให้ก็เลยวันนี้ต้องมา
อ๋อ
ป้าแตนตั้งชื่อช่องใหม่ๆ
ช่องให้ใหม่
อ่า
ช่องอะไรล่ะ
อ้อเต็มร้อย
อันนั้นคนงานใหม่ของพี่อ๋อ
เต็มร้อย โอ้ยน่าจะอ้อเกินร้อยเนาะ
พี่รัชนีจ้างหลายปานใดครับ
มาก็เดี๋ยวก็แซวป้าบอกน่าจะอ้อกันแล้วป้าบอกไม่เอาเอาอ้อเต็มร้อย
เสียแดงๆเขาจ้างหลายปานใดครับนั่น
มันจะได้พอดีพอดี
จ้า ไอ้ที่พูดว่าไงพอตัว เออ
พอตัวอยู่ดิแพงเติบมา อันนี้พี่อ๋อบอกแล้วนะครับ ดูตามผลงานนะครับ ค่าจ้างนะครับ
ร้านแถวเราเงียบนะ
ฮะ
ไม่มีใครมาอยู่ก็เงียบกว่าร้านเรา
ใช่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะไปพูดกับพี่เวกอีกทีหนึ่ง
พูดว่าไง
ก็แกบอกว่าจะ ได้เช่าก็จะมาบอกไม่เห็นแกเงียบไปเลย
อืม
เดี๋ยวจะไปถามแกอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยว
ให้แกเมตตาให้อยู่ตรงนั้นหน่อยเถอะไม่ต้องย้ายไปย้ายมาเหนื่อย
ใช่ ก็อยู่นั่นแหละตาให้อยู่ยายให้อยู่ถามยายนะ
ก็นั่นเดี๋ยวจะไปคุยหน่อย
จ้า
ผม
ก็โอเคอยู่หรอก
ฝากย่าหนิงช่วยคุยให้หน่อยด้วยดิ
ได้
ไม่ผมไม่อยากย้ายเลยแล้วถ้าอยู่ได้เดี๋ยวผมจะทำไม้ฝาดขาย
เดี๋ยวใช่ใช่เดี๋ยวก็จะพูดเองก็อยากมีเพื่อน
ได้ ครับ
เราก็อยากมีเพื่อนใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วคุณยายมันก็ไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว
อืม
มีคนอยู่ด้วยกันมีอะไรก็ทำกัน
ครับ
ทำนู้นทำนี้กันง่ายอยู่หรอกเดี๋ยวจะช่วยพูดให้เด้อ
ครับขอบคุณมากย่า
จ้า
ถ้าพี่เวกให้อยู่นะเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องทำรีดขวดพลาสติกทำไม้ฝาด
อืม
ทำทั้งขายทั้งบ้านลุงเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
พอดีผมไปเจออาจารย์เอกสกลพี่สกลแก ทำเครื่องแล้ว
อ๋อ
ไปมอบตัวเป็นศิษย์ไปแล้ว
โอ้ <laughs> จ้าจ้า
ก็อยากจะนำความเจริญมาสู่บ้านเราเนาะ
จ้าดีมากดีมากเราก็จะมีเพื่อนคนให้อยู่ใกล้ชิดด้วย
ครับ ใช่ใช่
เนี่ยร้านยายหนิง
ให้พี่เวกเมตตาหน่อยเออ
ก็จะทำพื้นเป็นไม้
ครับ
จะรื้อไม้เก่ามาทำเป็นพื้นเป็นไม้
อ่า
คิดว่าอย่างนั้น
ผมไม่ถ้าพี่เวกให้อยู่ถาวรผมก็จะรื้อพื้นเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อเนาะ
เอารื้อออกหมดเลยแล้วทำปูพื้นให้มันแข็งแรงเนี่ยมันยวบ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 
ใช่ จ้า
แล้วเดี๋ยวจะให้ช่างไปยกเสารับให้มันดีเลย
จ้าจ้า
วางตะหม้อมันดี
จ้า
ครับตอนนี้ลุงก็มาจัดการให้หมดนะครับ
จ้ะกลัวกระเบื้องยาง ได้เยอะ ขนาดเขาปูทับกระเบื้องนั่นเขาก็ทำกระเบื้อง
ครับตอนนี้ก็ได้ยินแว่วๆนะครับ ว่าจะทำกระเบื้องยางนะครับ ผม ดูนะครับ นะครับ ครับก็พอดีได้คุยกับย่าหนิงเนี่ยนะครับ เรื่อง ที่บ้านเดิม นะครับ ครับผม มี FC เป็นเพื่อนคลายเครียดดีนะครับ แล้วก็ครับผมมากครับผมนะครับขอบคุณมากครับ ย่าหนิงคนดูยังน้อยกว่าเลยจ้าครับพี่เหน พี่เหม <laughs> อ่านผิดอย่าว่ากันนะครับ บ้าลิส FC ลุงจิมมี่และลุงป้ามากดให้แล้วจ้าขอบคุณมากครับผม เข้าคุณย่าฮาเล่นะครับผมเข้ามากดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผมครับก็ขอลงคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ